นงนุชพฤกษาศาสตร์ สาขาพัทยา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีพื้นที่ถึง 1,700 ไร่ ก่อตั้งโดยนงนุช ต้นสัจจา ในปีพ.ศ. 2523 อันซึ่งรวมพันธุ์ไม้เขตร้อนมากกว่า 18,000 ชนิด ดอกไม้นานาชนิด และรวมถึงสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นเลียนแบบสัตว์ ทั้งที่มีชีวิตอยู่และสูญพันธุ์ไปแล้ว หรืออาคารต่างๆที่มีความสวยงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัว
พืชคือสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหญ่ที่อยู่ในอาณาจักรพืช ซึ่งประกอบไปด้วย ไม้ยืนต้น ไม้ดอก พืชล้มลุก และเฟิร์น พบได้ทั้งบนบกและในน้ำ โดยทั่วไปแล้วจะมีคลอโรฟิลล์ที่ช่วยให้เกิดการสังเคราะห์แสง หรือการสร้างอาหารด้วยตัวมันเองจากคาร์บอนไดออกไซด์ ยกเว้นพืชที่เป็นปรสิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เช่น กาฝาก เป็นต้น
ไม้ยืนต้น ต้นไทรเกาหลี ต้นปาล์ม ไม้ดอก กระบองเพชร พืชล้มลุก ดอกบัว ต้นข่า แล้วก็เฟิร์น
ไดโนเสาร์ สัตว์ดึกดำบรรพ์ซึ่งอยู่ถึง 165 ล้านปี แต่ทว่าได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาของโลก ทำให้แผ่นเปลือกโลกได้แยกออกจากกัน รวมไปถึงอุกกาบาต ทำให้เหล่าไดโนเสาร์ได้สูญพันธุ์ไปเมื่อ 65 ล้านปีที่แล้ว เหลือเพียงซากฟอสซิลทิ้งไว้ โดยจะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมและถิ่นที่อยู่อาศัย
ยกตัวอย่างไดโนเสาร์ เช่น โรนัลโดแรปเตอร์ เซลิงโกซอรัส โฮเซปเทอรัส มาโครเพลตา และไซยาโมคัส เป็นต้น
ปลาช่อนยักษ์อเมซอน สิ่งมีชีวิตใต้แหล่งน้ำจืด ขนาดมหึมาและพละกำลังมหาศาล เป็นปลากินเนื้อ ซึ่งแม้แต่ในเทศกาลกินเจก็ยังคงกินเนื้ออย่างไม่ขาดสาย อาหารที่ปลาช่อนกินนั้นจะผ่านการย่อยโปรตีนด้วยเอนไซม์เปปซินในกระเพาะอาหาร จากนั้นจึงผ่านลำไส้เพื่อย่อยโปรตีนและไขมันด้วยเอนไซม์จากตับและตับอ่อน จนในที่สุดก็จะดูดซึมอาหารเข้าสู่ร่างกายครับ
สิ่งมีชีวิตอันน่าเกรงขาม เป็นเจ้าป่าและนักล่าบนห่วงโซ่อาหารสูงที่สุด สิ่งนั้นก็คือแมว มีสรีระยืดหยุ่นดั่งของเหลว จะไม่ว่าสูงเพียงใดก็สามารถกระโดดลงมาได้แบบปกติ อีกทั้งยังมีขนแสนฟูและนุ่มชวนขย้ำ เป็นที่ป้องกันความเหน็บหนาวในภูมิอากาศต่างๆ